สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ดีใจมากได้รับของฝากจากคุณหน่อยช่องบ้านไร่วังพยอมนะจ๊ะ ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง <laughs> ต้มแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ปราณี ลังไหล จบ พอละเลิก <laughs> เดี๋ยวคนดูรำคาญเอ้ยรำคาญไปช่องอื่นนะจ๊ะทุกคน นี่เห็นไหมคุณหน่อยก็แพ็คมาอย่างดี มีที่หิ้วด้วยนะ อืมตะกร้าสี่เจ็ดบาทแน่แพงเนี่ยคุณหน่อย <laughs> น่ารักจริงๆเดี๋ยวอุตส่าห์ส่งมาให้ เบิงที่เบิง อ่ะป้าเอ๋ ดูซิว่าคุณหน่อยส่งอะไรมาให้ แน่ มัน มันเหน็บ มันเหน็บมันเห็บ ที่เขาเรียกกัน เราก็เพิ่งไปหาข้อมูลมานะเนี่ย ขอบคุณมากนะคะคุณหน่อยขอบคุณมากๆดีนะคุณหน่อยเขานั่น เอ่อ ไลน์มาบอกเราแล้ว เราก็เลยเตรียมดินเลย <laughs> ปลูกครับปลูกคุณหน่อยบอกว่าไอเนี่ย แกงก็ได้ต้มใส่เกลือก็อร่อยเอามาทำแกงบวชก็ดีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น เราจะเอามาฝังขยายพันธุ์สักหน่อยหนึ่ง เนี่ยคุณหน่อยให้มาเราก็จะมาปลูก เอาฝังฝังไว้ก่อน ฝังไว้ยังไงไม่รู้นะ เอา โยนโยนไว้แบบนี้แหละ นี่ ยังไม่เคยกินเลยพอดีเห็นคุณหน่อย คุณหน่อยนี่น่ารักนะ แค่เราบอกว่าเราไม่เคยยังไม่เคยกินไม่เคยปลูกคุณหน่อยก็ส่งมาให้นะดูสิ เป็นตะฮัก อย่าวางวางไปแบบไหนก็ไม่รู้นะ ตรงไหนตรงไหนตูดตรงไหนที่มันจะงอก <laughs> วางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยศึกษานะจ๊ะ วางวางไว้ก่อนนะ เอาเอาแค่นี้พอละ นี่ มันเหน็บ เดี๋ยวก่อนวางไว้ก่อนยังไงต้องปลูกแหละต้องขยายด้วย นี่เดี๋ยวจะเอาไปต้มกิน โอ้โห เดี๋ยวแบ่งพี่หนุ่ยไปหน่อย ให้พี่หนุ่ยไป ไปลองต้มกินดู แบ่งพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารัก เฮ้ให้ชมชมสวนนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆ <laughs> อ่ะสวัสดีแม่บีปลูกผัก หอมแย้มแม่บีกับผักชีอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นมากเลยเห็นปะจ๊ะ เฮ้ใครสนใจกระท่อมไปซื้อ เอ่อติดต่อที่ช่องแม่บีปลูกผักนะทุกคนนี่ที่เราบอกว่าเพาะเพาะแตงกวาไว้แตงกวาดกๆเพาะไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะหาหม่องลงแล้ว นี่แข็งแรงด้วยนะ แตงกวาน้องบีเนี่ย คุณณัฐวุฒิก็งามนะคุณณัฐวุฒิสวยงามมากเลยคุณณัฐวุฒิ <laughs> คุณณัฐวุฒินวลจันทร์ฟูหมักเรางามไหมจ๊ะ วันนั้นให้สาวมนเพื่อนเราเทคนิคปทุมที่มาบ้านเป็นหนึ่งต้นหนึ่งกระถาง อืม เห็นไหม ให้เบิ่งแค่นี้ก่อนนะ เออเพราะเดี๋ยวเราจะต้อง เอาไปตรงไปต้มกิน เอาไปแกงบวชด้วยเนี่ย ได้เยอะมาขอบคุณมากนะคะ คุณหน่อย ไปแล้ว ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ ทุกช่องให้ความรู้นะ ใครที่ยังไม่ได้ทำคลิปก็รีบทำเลยนะจ๊ะ นะ เริ่มอัดมาตั้งแต่วันนี้แหละ ลงคลิปไปรัวเลยไม่ต้องสนใจอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะ กลุ่มปลูกผักเป็นช่องเจาะกลุ่ม เดี๋ยวจะมีคนมาเบิงเราเอง ไปแล้ว แค่นี้นะ